กล้องตรวจจับความเร็วจุดนี้ที่ทุกคนต้องรู้นะครับ ออกจากเมื่อเราออกจาก ศรีมหาโพธิ์มุ่งหน้าไปทางเขาหินซ้อนนะครับ มันจะมีมันจะเจอโรจนะ โรจนะปลาจีนอยู่ขวามือนะครับเลยไฟแดงโรจนะปลาจีนมานะครับก่อนถึง ตรงฝั่งตรงข้ามมันจะเป็นหน้าวัดโคกอุดมดีนะครับ ตรงนี้จะมีตรงกล้องจุดหนึ่งนะครับอยู่ฝั่งนู้นนะครับ แล้วฝั่งนี้นะครับฝั่งนี้ก็จะมีนะครับ อยู่บริเวณทางโค้งนะครับ เลยจุดรับซื้อของเก่าไปนะครับนี่นะครับเพื่อนๆมาดูกันนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมชี้ให้ดูนะครับใกล้จะถึงแล้วนะครับ จับความเร็วไม่เกิน อ่าเก้าสิบนะครับไม่เกินเก้าสิบนะครับ นี่นะครับ อยู่บริเวณ อ่าวัดบริวัดปลือวายใหญ่นะครับ วัดปือวะอ่าวัดปือปลายใหญ่นี่นี่นี่ครับนี่ครับกล้องอยู่ข้างบนนี่ครับนี่ครับ นี่ครับนี่นะครับเพื่อนๆ สำหรับท่านใดที่เข้ามาชมคลิปนี้นะครับ ก็จะได้รู้นะครับว่า จุดนี้มีกล้องนะครับเราจะได้ไม่ต้องโดนจับนะครับ เราจะได้ไม่ต้องโดนใบสั่งนะครับนี่นะครับ ก็ถือว่าเป็นผลดีต่อเพื่อนๆไม่ว่าจะเป็นรถบรรทุกรถขนส่งสินค้ารถทุกสิ่งทุกอย่างนะครับที่วิ่งที่วิ่งเส้นนี้นะครับ ผมก็จะมาถ่ายให้เพื่อนๆได้รู้นะครับเพื่อจะได้ชะลอความเร็วนะครับไม่ได้เสียค่าปรับนะครับ ค่าปรับแต่ละรอบแต่ละรอบก็ประมาณ ห้าร้อย หกร้อยนะครับรวมภาษีแล้วนะครับ ก็ เราจะได้ประหยัดนะครับทุกวันนี้ เงินมันเงินทองหายากนะครับ เงินทองเงินค้ำกำแก้วนะครับหายากนะครับเพื่อนๆดังนั้นก็เลยต้อง สิ่งใดเป็นข่าวดีนะครับ ข่าวดีเป็นข่าวที่มาแชร์ กันเฮากะ ต้องบอกนะครับบอกกันนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ขับรถบนท้องถนนด้วยกันไม่ว่าสิเป็นรถบรรทุกรถยนต์รถกระบะรถ ส่งขนส่งสินค้า ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับที่เขามารับชมคลิปนี้ก็ได้ประโยชน์นะครับได้ประโยชน์นะครับ สำหรับทุกท่านที่เขามารับชมก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ตอนนี้ก็สิ ผมก็สิเดินทาง ไปที่ ชลบุรีแล้วก็ระยองนะครับแล้วก็ปลวกแดงนะครับ มื้อนี้ก็ออกมาแต่เช้านะครับออกมาจากปลวกแดงแต่แปดโมงนะครับ มาศรีมหาโพธิ์มานะครับมาศรีมหาโพธิ์แล้วก็เดินทางกลับนะครับ ตอนนี้เวลาก็เที่ยงสิบเจ็ดนะครับเดินทางกลับนะครับ ก็ถือว่าขี่รถไปกลับนะครับขี่รถไปกลับนะครับ ซ้ำมาขี่รถเล่นนะครับ อ่า สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับสวัสดีครับ